นี่ก็สวยงามครับผม นะขอฝากไปด้วยนะครับ สนใจก็มาที่ห้องเสื้อวราพรนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มนะครับ ชวนชมนะครับผมออกดอกสวยงามมากต้นชวนชมนะครับ สนใจก็ มาที่ ร้าน ห้องเสื้อวราพรได้นะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินะครับ นี่ครับสวยงามครับ นี่ครับผม ต้นชวนชมนะครับผมสนใจก็ มาที่ ห้องเสื้อวราพรได้นะครับ ครับผม มุมสูงนะครับ มุมนี้ก็เช่นกันนะครับผม สวยงามครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ นี่ครับผม ต้นแคนตัสนะครับผมออกดอกสวยงามมากเลยครับ ที่สวน ลุงเอ๋บ้านผือนะครับผมนะเข้าไปดูที่ในเพจ ลุงแคนตัสลุงเอ๋บ้านผือได้นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับผม นะฮะ นานๆจะเห็นนะครับ ความสวยงามของแคนตัส นะครับผม ครับ แคนตัส นะฮะ แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับผม เข้าไปดูในเพจได้นะครับอยู่ที่หน้าร้าน ห้องเสื้อวราพรนะครับตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินั่นเองนะครับผม ดอกไม้สวยงามมากครับผมนานๆจะเห็น โฉม ของแคนตัส นะครับสายพันธุ์นี้นะครับผม นะ ดูโคนต้น นี่ครับผม นี่ สนใจก็ มาที่ร้านได้นะครับ นี่ครับผม นะแคนตัส นะเพจ แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ